สวัสดีครับ ก็มาพบกับ Channel จานเดียอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมา พิสูจน์กันนะครับ เรื่อง ว่าทำไมซื้อปืนมาแล้วนะครับ ยิงไม่โดนนะครับ สายล่าหลายๆท่านเนี่ยที่ซื้อปืนมาเนี่ย เล็งจัดศูนย์ ศูนย์หน้าศูนย์หลัง ดีๆแล้วเนี่ยก็ยังไม่โดนนะครับ เลยต้องไปซื้อกล้องมาติด หลายท่านซื้อมายังไม่มีงบประมาณที่จะซื้อกล้องก็ พักไว้ก่อนนะครับ ก็เอาศูนย์เปิดไปยิงก็สนุกดีเหมือนกันครับ ยิงศูนย์เปิดมาดูนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ว่าทำไมมันถึงไม่โดนนะครับ มีองค์ประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม อันที่หนึ่งนะครับก็คือความเร็วกระสุน ความเร็วกระสุนเนี่ยกระสุนแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเราซื้อมาเราก็ต้องดูข้างกล่องด้วย หรือว่าไป search ดูในอินเทอร์เน็ตนะครับว่า กระสุนความเร็วกระสุนมันเท่าไหร่อย่างตัว ซี ซี ไอ Stinger เนี่ย ความเร็วสูงมากนะครับ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ตัว Sellier Bellot Aquila นะครับ ความเร็วกระสุนแต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากัน มันเลยทำให้การยิงไปใส่เป้าสักเป้าหนึ่งอ่ะมันเลยไม่โดนเวลาเราเปลี่ยนนะครับ เรายิงกล่องนี้เข้า X แต่พอเปลี่ยนมายิงกล่องนี้ กลับกลายเป็นว่ามันขึ้นหรือมันลงนะครับ มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งเช่นกันนะครับ ถ้ามันเร็วมากมันก็แหวกอากาศไปได้สูง แล้วก็หมุนควงสว่านไปให้ถึงเป้าได้สูง ครับ อำนาจทะลุทะลวงมันก็จะสูงเช่นกันนะครับ บางคนบอกว่าปืนจุดสองสอง แอล อาร์ เนี่ยทำไมถึงต้องใช้ปืนจุดสองสอง แอล อาร์ มาฝึกซ้อมในการยิงเปลี่ยนระยะ ก็คือ ขนาดกระสุนมันเล็กก็จริงนะครับ แต่ราคามันก็ถูกแล้วก็ หาซื้อได้ง่ายนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ก็เลยเลือกที่จะใช้ปืน จุดสองสอง แอล อาร์ ที่เป็นไรเฟิลแบบนี้นะครับ เพื่อมาใช้ในการ ฝึกซ้อมยิงเปลี่ยนระยะนะครับ เปลี่ยนระยะ เมื่อมาลองยิงเปลี่ยนระยะดูแล้วนะครับ ตั้งแต่ระยะ ยี่สิบห้า เมตร ระยะ ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร อะไรขึ้นไปเนี่ยทำไมมันถึงตกไม่เหมือนกันนะครับ มีองค์ประกอบผมพูดไปอันที่หนึ่งแล้วนะ คือความเร็วหัวกระสุน อันนี้สำคัญนะครับ อันนี้สำคัญ อันที่สองคือน้ำหนักหัวกระสุน น้ำหนักหัวกระสุน น้ำหนักหัวกระสุนก็มีผลนะครับ เพราะว่าแรงที่จะมาทำกับหัวกระสุนเมื่อมันลอยไปไม่ว่าวัตถุอะไรก็แล้วแต่เวลาเรา ขว้างมันออกไปนะครับ มันจะตกลงสู่พื้น ถ้าท่านไม่ยิงมันออกไปนู่นนะครับ นอกโลก ซึ่งไม่มีกระสุน ปืนชนิดไหนที่ยิงออกไปข้างบนได้ ถ้าไม่ใช่พวกมิสไซล์หรือขีปนาวุธที่ยิงออกไปนอกโลกได้นะครับ ให้มันออกจากแรงโน้มถ่วงโลกออกไปนะครับ แต่ตัว กระสุนเนี่ยไม่มีลูกไหนที่มันยิงออกไปได้ ครับ มันก็จึงต้องตกลงมานะครับ จึงต้องตกลงมาสู่พื้น ถ้าท่านยิงมันขึ้นไปตรงๆ มันก็จะตกลงมาบริเวณนั้นแหละ ถ้าท่านแบบตรง ดิ่งเลยนะ ถ้าไม่มีลมอะไรมันก็จะตกลงมาตรงๆนะครับ อ่าหรือ ถ้าท่านยิงไปแนวนอนเงี้ยนะครับอ่ะมันจะต้องมีโอกาสที่มันโค้งลง ยิ่งน้ำหนักมากก็จะตกลงเร็ว ครับยิ่งน้ำหนักน้อยมันก็จะอาจจะ เหินขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับอยู่ที่น้ำหนักหัวกระสุนด้วยนะครับแล้วก็ความแหวกอากาศของเขาอ่าก็เลยเป็นในข้อที่สามก็คือค่าแหวกอากาศ ค่าแหวกอากาศ นะ กระสุนแต่ละชนิดเนี่ยมันก็จะมีค่าแหวกอากาศไม่เหมือนกันบางบางอันหัวแหลมบางอันหัวทู่บางอันเป็นหัวรู อ่าบางอันเป็นนะเดี๋ยวผมหาไม่มีกระสุนหัวกระสุนหัวรูผมหมดนะครับ ก็ ก็อยู่ที่ค่าแหวกอากาศนะครับค่าแหวกอากาศว่ามันจะสามารถแหวกอากาศไปได้มากน้อยขนาดไหนเหมือนกับเราขี่มอไซค์ ขี่มอไซค์เนี่ยมอไซค์มันก็คันเล็กๆนิดเดียวนะครับ อ่าหรือพวก ไปเทียบกับพวกรถพ่วงเงี้ยรถพ่วงก็คันใหญ่มันแบกอากาศไปอากาศที่ มวลมันเข้าไปถูกแทนที่มันก็จะสูงเช่นกันเวลาเราเคยขี่รถมอไซค์ใกล้ๆรถพ่วงนะครับเวลามันฟึบไปเหมือนเราโดน โดนรถพ่วงเนี่ยดูดเข้าไปนะครับเพราะว่าอากาศมันถูกดันออกไปมันก็จะมีอากาศใหม่เข้ามาแทนที่ ครับถ้าท่านอยากรู้ว่าในอากาศมันมีมวลไหมเนี่ยท่านลองเอามือทำอย่างนี้ก็ได้นะครับท่านจะรู้ว่าอากาศมันมีมวลนะครับเราเราจะรู้สึกเลยว่ามันมีมวลนะครับ กระสุนปืนที่มันวิ่งออกไปเนี่ยมันก็ต้องผ่าแรง แหวกอากาศไปเช่นกันนะครับเป็นแรงต้านนะครับเป็นแรงต้าน อันที่สี่คือระยะที่ยิงอันนี้สำคัญนะครับระยะที่ยิงเนี่ยปืนลูกกรดจุดสองสอง แอล อาร์ เนี่ยถ้า ถ้าจะเอามายิงเปลี่ยนระยะกันจริงๆเนี่ยยี่สิบห้าถึงสองร้อยเมตรเนี่ย นะครับระยะที่ท่านยิง เกินสองร้อยไปเนี่ยผมว่าก็น่าจะมองศูนย์เปิดไม่เห็นแล้วนะครับแค่ร้อยเมตรเนี่ยก็มองแทบจะไม่เห็นเป้าแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยหาสนามที่มันเป็นร้อยเมตรขึ้นไปเนี่ยยากมากถ้าท่านไม่เอาไปยิงตามทุ่งนาแล้วต้องเป็นทุ่งนาส่วนตัวของท่านด้วยนะครับเผื่อไปยิงโดนตาสีตาสาเดินมาหาปูหาปลาอย่างเงี้ยโดนคดีความอีกจะยุ่งนะครับ ก็เลยอ่ะ เอาระยะยี่สิบห้า ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า ร้อยนะครับประมาณนี้ ลูกกรดเนี่ย เป็นปืนที่น่าเชื่อถือได้แน่นอนนะครับผม ระยะที่ยิงก็มีส่วนนะครับเพราะว่าเรายิงไปกระสุนมันตกลงใช่ไหมอ่ะมันมีส่วนในการ ยิงโดนไม่โดนด้วยนะครับ อันที่ห้าอื่นๆเช่นลมฟ้าอากาศอาจจะมีลม บางทีกระสุนมันวิ่งไปตรงๆของมันเนี่ยมีลมมาฟึบนิดเดียวมันก็เปลี่ยนนะครับอาจจะไปซ้ายไปขวาขึ้นบนลงล่างบ้าง หรือแม้กระทั่งสภาพอากาศร้อนอากาศเย็น อากาศร้อนเนี่ยผมเคยไป ลองแข่งยิงแล้วนะครับ ยิ่งเรายิงไปเยอะๆนะครับลำกล้องมันก็จะร้อนยิ่งลำกล้องบางๆแบบนี้ลำกล้องมันร้อนแล้ว ผลของการยิงโดนไม่โดนเนี่ยมันก็เปลี่ยนนะครับเปลี่ยน ขึ้นอยู่กับลำกล้องร้อน ถ้าอากาศยิ่งร้อนๆเนี่ยเรายิง ร้อนจากภายนอกกับร้อนจากภายใน เมื่อมันโดนเสียดสีบ่อยๆ มันเกิดความร้อนนะครับ มันก็ทำให้การ ยิงปั้นกลุ่มก็เปลี่ยนไปเช่นกัน บางทีท่านสะพายตากแดดไปนะครับ ไปยิงนกเงี้ย ท่านเคยยิงแบบเนี้ยแล้วโดน แต่ว่าพอพายไปสักพักหนึ่งไม่โดนเนี่ย อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเช่นกันนะครับ อาจจะมีลมมี ความร้อนของสภาพอากาศอะไรเงี้ย ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ เป็นส่วนน้อย ถ้าลมไม่แรงมากๆ เรายิงในสนามนะครับ ที่ลมเข้าไม่ถึงเงี้ย โอเคนะครับ ไม่มีปัญหา แล้วก็อันที่หกครับที่ต้องปรับแก้เลยที่สำคัญก็คือคนยิง คนยิงนะครับ การ บางท่านมั่นใจมากนะครับ เวลาไปเหนี่ยวไกเนี่ย ปืนยาวก็มีผลในเรื่องของการกระตุกไกนะครับ บางที เวลาเราเหนี่ยวไกนะครับ หลายๆท่านก็แนะนำผมมาว่าอย่าไป อย่าไป บางทีในความคิดเรานะครับมันบอกว่ายิงอย่างเงี้ย หนึ่งสองสามสี่ยิงอย่างเงี้ย มันจะทำให้เรากระตุกไกแล้วมันจะทำให้เป้าเราเปลี่ยนนะครับ บางทีเราปล่อยให้มันลั่นของมันเองนะครับ เช่นกันปืนทุกกระบอกนะครับ surprise shot นะครับ ก็คือปล่อยให้มันลั่นของมันเอง เราแค่เลี้ยงเป้าไปแล้วก็นิ้วก็ค่อยๆดึงมาดึงมาดึงมาแล้วก็มันก็จะพุ่งออกไปนะครับ แล้วก็กำหนดลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกเข้าออก กั้นลมหายใจที่กี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์อะไรก็ไปแก้ของท่านเองประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น องค์ประกอบหลักๆ ผมอาจจะพูดไม่ครอบคลุมทั้งหมดนะ แต่ น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านใดมีข้อเสนออย่างอื่น ว่าเออมันมีองค์ประกอบอื่นอีกนะ ในเรื่องของการยิงปืน คอมเมนต์มา แลกเปลี่ยนกันนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับที่ผมจะนำเสนอต่อมานะครับ อ่า เมื่อมันมีองค์ประกอบอะไรต่างๆ นานาแล้วนะครับ เรามาดูกันว่ากระสุนปืนน่ะ กระสุนปืนมันเป็นบางคนก็จะมองว่าเป็นกระสุนกระสุนปืนแบบวิถีโค้งนะครับ บางทีมันไม่ได้ไปตรงๆนะครับ มันอาจจะมี การหมุนนะครับ การหมุนของหัวกระสุนเนี่ย มันอาจจะไปตรงๆ แล้วก็โค้งลงมาทางนี้ ถ้ามันเป็นเกลียวซ้ายมันก็จะอาจไปอาจจะไปทางนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่า เกลียวของกระสุนของตัวลำกล้องปืนจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าในกรณีนี้ผมจะให้ดูตรงๆนะครับ กระสุน พุ่งออกไปปึ๊บแล้วก็โค้งลง ประมาณนี้ มันอาจจะไปสักพักหนึ่งแล้วมันก็จะโค้งลงนะครับผม อ่า อันนี้คือ ในส่วนของ กระสุนที่มันพุ่งออกไปนะครับ ท่านอาจจะ เดี๋ยวผม ผมขอย้ายวัตถุก่อน โอเคนะครับ ถ้าท่านอาจจะเคยเห็นยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะครับ เอา ภาพชาร์ตประมาณนี้นะครับ ที่จริงกระสุนมันไม่ได้ถูกยิงขึ้นไป มันไม่ได้ออกจากปากกระบอกปืนแล้วขึ้นไปแล้วก็ลงมานะครับ ที่จริงมันไปตรงๆนี่แหละนะครับ ตรงๆนี่แหละ ระยะนี้จะเป็นระยะ ยี่สิบห้า ที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ต่อมา ที่ระยะ ห้าสิบ ระยะ ยี่สิบห้า กับ ห้าสิบ เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นช่วงที่กระสุนมันเสถียรและคงที่นะครับ เวลาท่านไปตั้งกล้องเล็งนะครับ ระยะ ยี่สิบห้า กับระยะ ระยะ ห้าสิบ ท่านตั้งกล้อง ยี่สิบห้า ท่านยิง ห้าสิบ ก็จะตรงเป๊ะ ท่านตั้งกล้อง ห้าสิบ ท่านมายิง ยี่สิบห้า ก็จะตรง ตรงกลางเป๊ะ คำว่าตรงกลางเป๊ะคืออะไร เวลาท่านใช้สโคปหรือว่า กล้องเล็งนะครับ ในการยิง ตรงเป๊ะเนี่ย ท่านใช้ เนี่ย เอากากบาท ท่านตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วท่านเอากากบาท ไปทาบกับเป้าเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ว่าเมื่อท่านเปลี่ยนระยะไปไกลขึ้น อพอมันยิงไปไกลขึ้น ปรากฏว่านะครับ ระยะที่ประมาณ ร้อยเมตรนะครับ กระสุนมันตกตรงนี้นะครับ กระสุนมันตกตรงนี้ แสดงว่า ถ้าท่านอยากจะให้มันตกตรงกลางเป๊ะ ท่านจะต้องยก ปากกระบอกขึ้น ถูกไหมครับ เพราะว่ากระสุนมันตกลงไง ท่านจะต้องยกปากกระบอกขึ้น ท่านจะต้องยกปากกระบอกขึ้น เพื่อให้กระสุนมันตกตรงกลางเป๊ะ ระยะร้อยเมตรเนี่ยทำไมนะครับทำไม เพราะว่าผมให้ดูตรงนี้ อันนี้คือเป้านะครับ อันนี้คือเป้า ที่อยู่ตรงกลาง แต่กระสุนมันไปตกตรงนี้ อ่าแสดงว่าที่ระยะร้อยเมตรเนี่ยกระสุนมันเริ่มตกแล้วนะครับ เริ่มตกแล้ว ตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปมันก็เริ่มตกแล้วแหละหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้าก็แล้วแต่มันก็เริ่มตกแล้วแหละ เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือถ้าท่านยิงศูนย์เปิดนะครับ ท่านก็ต้องยกปากกระบอกขึ้นนิดนึง เพื่อให้กระสุนมันตก ตรงกลางเป้า เป๊ะๆนะครับ กลางเป้าก็คือตรงนี้ นี่ตรงนี้ นะครับ แล้วอ่า ถ้ามันตกกลางเป๊ะแบบนี้ แล้วเราถ้าเราไม่อยากเชิดปากกระบอกขึ้นล่ะ ที่จริงมันก็ต้องเชิดนั่นแหละอ่าเราก็มาปรับตรงนี้นะครับ ปรับตรงนี้ปึ๊บเลื่อนไป ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อย แล้วไอ้ตัว ศูนย์หลังเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราปรับสองร้อยเนี่ยมันจะขึ้นสุดเลย ถ้าเราปรับยี่สิบห้ามันก็จะลงมาต่ำสุดเลย เพื่ออะไรครับ เมื่อศูนย์หลังมันยกขึ้น แสดงว่าเวลาตอนที่เรายิงเราต้องยกปากกระบอกปืนขึ้น แล้วจี้เหมือนเดิม เล็งจี้เหมือนเดิม ไม่ต้องไปเล็งเผื่อนะครับ ไม่ต้องไปเล็งเผื่อ เช่นเดียวกันถ้ายิงที่ระยะสองร้อยเมตรท่านก็ต้องเผื่อขึ้นไปอีกเช่นกัน นะครับสมมุติอันนี้คือระยะสองร้อยนะครับ อันนี้ระยะร้อยอันนี้ระยะสองร้อย เป้าจะอยู่ตรงนี้ ส่วนเวลายิงจริงๆถ้าท่าน ท่านตั้งกล้องไว้ที่ห้าสิบนะมันก็จะตกตรงนี้ เพราะฉะนั้น นะครับ ใช้หลักการนี้นะครับในการ ปรับศูนย์หลังหรือปรับตั้งกล้องเล็งนะครับกล้องเล็งเนี่ย เป็นอะไรที่มาอำนวยความสะดวกให้เราโดยเฉพาะนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าสู่เรื่องของกล้องเล็งเลยนะครับ กล้องเล็งเนี่ยมาอำนวยความสะดวกในส่วนนี้โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้า กระสุนมันไปซ้ายหรือไปขวามากเกินไปเนี่ยทำไมมันถึงไปซ้ายหรือไปขวาอาจจะเกิดจากการเหนี่ยวไกของเราด้วยก็ได้ที่ผมบอกหกข้อแรกที่ผมกล่าวถึงนะครับแต่ถ้าท่านมั่นใจว่าท่านเหนี่ยวไกโอเคแล้วท่านยิงไปมันก็ตกที่เดิมยิงไปมันก็ตกที่เดิมแสดงว่า ท่านต้องปรับซ้ายขวาแล้วนะครับปรับซ้ายขวาแล้วซ้ายขวาคืออะไรอ่ะมาดูนะครับ ถ้ามันตกตรงนี้หรืออาจจะตกตรงนี้ อ่ะ แสดงว่ามันอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมตัวกล้องเล็งเนี่ยก็จะมาช่วยปรับซ้ายขวาให้ ถ้ามันไปซ้ายให้ท่าน หมุนกล้องไปทางซ้ายนะครับเพื่อขยับ หมุนกล้องไปทางซ้าย ถ้ามันอยู่ทางขวาให้ท่านหมุน อันนี้ไปทางขวานะครับเพื่อปรับ ปรับอะไรนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม เปิดอันใหม่ให้ดูแล้วกัน อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเป้านะครับเป้า วาดเป้าก่อน อันนี้จะเป็นเป้ากลมๆนะครับ เป้ากลมๆ มี วงกลมตรงนี้ เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล้องเล็งของท่านนะครับกล้องเล็งของท่าน ผมอาจจะไม่ค่อย ถนัดในการ วาดรูปเท่าไหร่นะครับก็ใช้ โปรแกรมช่วย กล้องเล็งก็จะมี ขีดวัดระดับ บางตัวก็จะมีตัวเลขนะครับมีตัวเลข มีตัวเลขบอก อ่ะคราวนี้ เมื่อท่านต้องการที่จะ ยิงนะครับในระยะทวัต ตั้งกล้องเล็งไว้ห้าสิบนะครับ ท่านก็ เอายก ศูนย์ไปวาง อย่างนี้เลยนะครับ วางอย่างนี้เลย เมื่อยิงไปแล้วปุ๊บอ่ะปึ้งออกไปนัดแรก กระสุน มันอาจจะตก ข้างบนขวาแบบนี้ นะครับ ตกข้างบนขวาแบบนี้ ท่านก็ยกกล้องเล็งของท่านมาดูอีกรอบปึ๊บ โอ้ มันอยู่ขีดขวาบน เราก็ทำการปรับ ขวาบนใช่ไหม เราก็หมุนเลยปึ๊บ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  ให้กากบาทสมมติว่าเราอยากจะให้มัน มันอยู่ทางขวาใช่ไหม เราก็ปรับขวา ขวาหน่อย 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 อ่ะคราวนี้พอปรับขวาแล้วกล้องมันจะอยู่ประมาณนี้ แต่กรณีที่ปรับอย่างเงี้ย เราต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับ ใช้ขาตั้งตัวปืนให้นิ่งเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ดูก่อนว่ามันอยู่ขีดที่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขีดที่สี่ ถ้ามันมีตัวเลขก็ดูที่ตัวเลขนะครับ อาจจะเป็นเลขสี่ก็ปรับไป ส่วนไอ้ตัวกากบาทเนี่ยมันก็จะเลื่อนไปปึ๊บ แล้ว บนอีกเท่าไหร่ อัพบนคือก็คืออัพนะครับ ปรับขึ้นลง อัพอีกประมาณสี่ ท่านก็หมุนขึ้นไปปึ๊บให้มันไปอยู่ตรงเนี้ยนะครับ แสดงว่าตอนเนี้ยปืนท่านตรงแล้วนะครับ ท่านยิงนัดต่อไปปึ๊บอ่ะท่านเล็งอย่างนี้เลย ปึ้งนะครับ ก็จะมาตก แถวๆนี้อาจจะขวานิดนึง ก็ปรับนิดเดียวพอนะครับ ปรับนิดเดียวพอ อ่า คราวนี้ท่านก็เอาปืนท่านมาทาบ เอากล้องเล็งท่านมาทาบดูอีกปึ๊บ โอเค อัพหนึ่งขวาหนึ่งท่านก็ปรับเลย อัพหนึ่งขวาหนึ่ง ก็ยิงดูกลุ่ม ยิงไปสักห้านัด ปึ้งปึ้งปึ้ง มันอาจจะแบบอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ ระยะยี่สิบห้า ได้แล้ว คราวนี้ท่านก็ลองเปลี่ยนระยะนะครับ ยิงระยะห้าสิบอ่าห้าสิบ ท่านก็อาจจะถอยเป้าออกไป หรือท่านถอยตัวเองออกมาระยะห้าสิบ ยี่สิบห้าผ่านแล้ว อ่าอันนี้ยี่สิบห้า อ่าท่านถอยถอยปืนออกมาที่ระยะห้าสิบ อันนี้ระยะห้าสิบ ท่านก็ลองยิงดูกลุ่มไปเรื่อยๆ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 อ่า ถ้ามันโอเคแล้วก็โอเคนะครับ โอเค ต่อมาระยะร้อย ระยะร้อยท่านเห็นชัดเจนนะครับ ระยะท่านถอยปืนออกมาร้อยเมตร พอท่านยิงไปปุ๊บ อ่า มันอาจจะตกอยู่ประมาณนี้ อาจจะตกอยู่ประมาณนี้ อ่า ท่านก็เอากล้องกล้องเล็งของท่านเนี่ย ก็เอากล้องเล็งของท่านเนี่ยขึ้นมา เทียบดูว่ามันตกที่ระยะเท่าไหร่ ซ้ายขวาโอเคแล้วนะ ซ้ายขวาโอเคแล้วนะ ตกที่ระยะเท่าไหร่ แสดงว่าท่านต้องปรับ ดาวใช่ไหม ปรับดาว ก็ ดึงลงมาปึ๊บ เท่าไหร่ล่ะ กี่ขีด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านก็ปรับลงมา ให้มันมาอยู่ ตรงนี้นะครับ แล้วลองยิงดูว่ามันตรงไหม อาจจะมีปัจจัยอย่างอื่นซ้ายขวาก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในการปรับตั้งกล้องเล็ง แต่ในส่วนของศูนย์เปิดก็ปรับตามนี้เลยนะครับ เพื่อ การปรับกล้องเล็งเนี่ยไม่ได้ปรับเพื่อให้กล้องเล็งมันขึ้นลงนะ ปรับทั้งตัวปืนนะครับ โรเตท ให้ปากกระบอกมันขึ้นลง เราก็ใช้ขยับพานท้ายช่วยซ้ายขวาขึ้นลงนะครับในการยิง อันนี้คือระยะที่ เราตั้งกล้องเล็งไว้แล้ว แล้วถ้ากรณีที่โอ้ยเราจำไม่ได้อะเราจำไม่ได้เลยว่าอุ้ยเราตั้งไว้ ระยะร้อยเมตรเนี่ยมันขนาดนี้ขนาดไหนขนาดไหน ท่านจดไว้เลยครับ จดใส่ปี้น้อยไว้หรือเอาสติกเกอร์มาแปะไว้ตรงนี้ก็ได้ ว่าระยะ ระยะร้อย ระยะร้อยต้องหมุนมาถึงตรงนี้ ระยะห้าสิบ ระยะสองร้อย แล้วก็หมุนตามนี้เลย เวลา เวลาท่านไปยิง ท่านก็ แค่เอากากบาทนั้นไปทาบ ไป ไปแปะ เพราะว่าเราปรับตรงนี้แล้วไงนะครับ อีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่ชัดเราก็ปรับ ทางนี้ฝั่งซ้ายมือมันจะเป็นปรับหลา ปรับหลาก็คือระยะร้อยระยะสองร้อยระยะ infinity แล้วแต่นะครับว่า มันจะประมาณไหนท่านก็ปรับเพื่อให้มันโฟกัสนั่นเอง เพราะว่าระยะร้อยเมตรเนี่ย ตัวเลนส์เนี่ย มันจะไม่เท่ากันนะครับ ปรับซูมเข้าซูมออกได้ ถ้าท่านมองไม่ชัดท่านก็ซูมเข้าซูมออกได้ ถ้ามันเบลอก็ปรับปรับหลา ถ้ามันขึ้นก็ปรับขึ้น ถ้ามันลงก็ปรับลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะปรับแต่ตัวขึ้นลงนี่แหละครับ ถ้าเปลี่ยนระยะนะครับ เวลาท่านไปล่าเนี่ย เวลาท่านยิงไม่โดน เฮ้ย ทำไมถึงไม่โดน แสดงว่าระยะที่เรามองเห็นเป้าหมายเนี่ย มันไม่เท่ากับ ที่เราคำนวณมานะครับ เพราะฉะนั้นบางทีเรายิงเราเล็งกากบาทไปเนี่ยมันอาจจะไม่โดนก็ได้ มันอาจจะขึ้นหรือมันอาจจะลงนะครับ อยู่ที่ ว่าเป้านั้นจะอยู่ระยะขนาดไหน นะครับ ท่านก็ไป ลองกับปืนของท่านอาจจะใช้กระสุนเยอะหน่อย ท่านตั้งกล้องเสร็จแล้วท่านอาจจะลองยิงยิงยิงให้ชินคุ้นชินกับปืนคุ้นชินกับไกนะครับ แล้วก็ลองปรับขึ้นลงขึ้นลงดูนะครับสำหรับท่านที่มีพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะยิงร้อยเมตรสองร้อยเมตร ฝรั่งบางท่านยิงห้าร้อยเมตรก็มีนะครับ แล้วลมแรงด้วย ยิงไปเกือบครึ่งกล่อง ถึงจะโดนนะครับ มันก็อยู่ที่ ความสามารถในการฝึกฝนของท่านนะครับ แล้วก็สนุกดีราคากระสุนก็ไม่แพงมาก ครับ ยิงไปก็ สนุกสนานปรับกล้องไปด้วย ยิงไปด้วย โดนบ้างไม่โดนบ้างแล้วแต่นะครับ ก็ขนาด ชนิดหัวกระสุนด้วย ท่านตั้งกล้องกับกระสุนชนิดไหน ท่านก็ต้องใช้ปืนใช้กระสุนชนิดนั้นยิงไปตลอดนะครับ ถ้าท่านเปลี่ยนปุ๊บ ท่านก็ต้องจดโน้ตไว้อีกทีว่าเอกระสุนนี้ Cerebellot ยิงร้อยเมตรตกตรงนี้ท่านก็ ถ้าท่านจำได้ท่านก็จำเอาถ้าท่านจำไม่ได้ท่านก็จดไว้ แยกเป็นประเภทกระสุนไว้ชนิดกระสุนไว้นะครับประมาณนี้นะครับถ้าท่านใดสงสัยหรือว่ามีข้อซักถามเพิ่มเติมหรืออยากจะมีข้อเสนอแนะอยากจะมีข้อเสนอแนะให้กับ channel ผมในการปรับปรุงการยิงปืนในครั้งต่อไปเนี่ยว่าเป็นยังไงผมอาจจะมีเนื้อหาหรือมีความรู้อะไรที่มันยังไม่ทั่วถึงหรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องนะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใน คอมเมนต์ด้านล่างหรือทักแชท มาทางเพจก็ได้มีหลายท่านทักมา พูดคุยสอบถามติชมกันได้นะครับก็ ด่าได้แต่อย่าแรงนะ <laughs> ในส่วนนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับในการปรับตั้งกล้องเล็งนะครับผมไม่ได้ยิงให้ดูเพราะว่าช่วงนี้ข่าวมันแรงนะครับไม่กล้าเอาปืนออกจากบ้านเลย <laughs> เอาไว้ในบ้านอย่างเดียวนะครับก็ เอามาลูบๆคลำๆนะครับเป็นลูกรักนะครับมีแค่สองกระบอกก็เอาไว้ ทดสอบนะครับเอาไว้ ศึกษานะครับแล้วก็ดูเช็ดๆนะทำความสะอาดไปนะครับวันๆจนกว่า สถานการณ์ตอนต่อไปมันจะปกตินะครับผมอยากจะไปขอใบปสามทักไปถามท่านนายทะเบียนแล้วก็ท่านก็บอกว่าช่วงนี้นายอำเภอ งดไว้ก่อนว่างั้นก็เลย ยังไม่รู้สึกว่าอยากจะออกไปไหนนะครับไม่มีกำลังใจในการออกจากบ้านหรือพาปืนไปยิงที่สนามนะครับเอาไว้โอกาส ต่อๆไปนะครับถ้ามีโอกาสก็จะนำปืนออกไป ยิงนะครับเอาปืนออกไปยิงตอนนี้ก็มีกระสุนเข้ามาบ้างแล้วนะครับผ่านร้านปืนมาก็ซื้อมาเก็บแต่ก็ยังไม่ได้ออกไปยิงสักทีนะครับโอเคครับถ้าท่านใดที่อยากจะสนับสนุนค่ากระสุนนะครับแล้วก็สนับสนุนช่องของผม นะครับก็สามารถโอนมาที่บัญชีเลขบัญชีตามนี้นะครับธนาคารกรุงไทยแล้วก็ถ้าท่านใดที่ถนัดถนัดสแกน คิว อาร์ Code ก็สแกนตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ้าครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดชื่อของท่านที่ สนับสนุนช่องนะครับอาจจะใช้เป็นนามแฝงก็ได้นะครับถ้าไม่อยากที่จะออกช่องนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนห้าบาทสิบบาท หรือว่าร้อยหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อเป็นการซื้อกระสุนนะครับผมในครั้งต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ Channel จันเดียก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ